เป็นชู้ไม่รู้ตัวผิดไหม ผิดครับฟันธง เนื่องด้วยกฎหมายเกี่ยวกับชู้เนี่ยมันมีลักษณะพิเศษของมันคือไม่ได้อาศัยเจตนา ปัญหาตามมาคือเพียงแค่คุณโดนหลอกฝ่ายชายหลอกว่าโสด และคบหาดูใจกันเกิดขึ้นมากมายนะครับ โดยเฉพาะกรณีบรรดาเซลล์ผมไม่ได้ว่านะ แต่จากประสบการณ์ที่ได้พบเห็นเซลล์ทำหน้าที่ต่างจังหวัด หรือไปทำงานต่างประเทศหรือไกลที่กัน แล้วไปหลอกผู้หญิง ผู้หญิงเข้าใจผิดว่าโสดจริงๆ กรณีนี้ผู้หญิงยังไงก็ผิด แต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นศาลก็จะดูเจตนาแหละครับ อาจจะลงโทษเพียงเล็กน้อย หรือรอลงอาญาหรืออะไร ประเด็นที่อยากจะคุยคือ เพื่อที่จะต้องรู้ตัวก่อนที่จะคบกับใคร 1 ไปจดทะเบียนสมรสเขากล้าจดไหมนะครับ หรืออาจจะยังไม่แค่จดขอดูทะเบียนสมรสไหม ผมเข้าใจในทางปฏิบัติมันค่อนข้างยาก คุณอาจจะส่อง Facebook คุณอาจจะถ้าจะคบกันจริงๆแล้ว ไปกดดูตรวจสอบที่สำนักงานเขตหรืออำเภอกล้าไหมล่ะฝ่ายชาย คุณต่างหากฝ่ายหญิง กล้าตรวจหรือเปล่า เพื่อไม่ต้องเสี่ยงถูกฟ้องชู้โดยไม่รู้ตัว ใครมีคำถาม ใครมีปัญหาประมาณนี้ ลองแชร์เล่าสู่กันฟังครับ ผมจะได้เอามาเล่าต่อ และบอกเทคนิคดีๆ ที่เป็นประโยชน์สำหรับพวกคุณต่อไป มีแผนก่อนมีแผล ติดตามสาระดีๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับ
เพราะคู่สมรสมีความเสี่ยงมากมาย เล็งวางแผนเรื่องรักและทรัพย์สิน มีแผนก่อนมีแผล